สวัสดีค่ะ แอดมินพามาชมกับรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนรถกระบะทำกินนะคะ หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ซื้อไปประกอบอาชีพกันได้สบายๆนะคะทุกท่าน จะเป็นการบรรทุกหนักการค้าขายขนของเข้าไร่เข้าสวน ฉีดปุ๋ยฉีดยาค่ะไปกับคุณได้ทุกงานเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Strada ค่ะ รถยนต์ปี 01 ราคา 78,000 บาท เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power นะคะ ใช้งานขับขี่กันได้สบายค่ะ สตาร์ทติดง่าย ไม่ไอ ไม่ดันนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในกว้างๆ เดิมๆ ใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี 66 นะคะ เครื่องดีค่ะ สีสันตามสภาพเลยนะคะ เป็นรถยนต์มือสอง สีก็จะมีร่องรอย มีร่อน มีอะไรบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานเลยค่ะทุกท่าน โดยรวมสีไม่สวยค่ะคันนี้ ตามราคานะคะ 78,000 บาท ท่านใดสนใจ รถยนต์คันนี้นะคะ ไปดูรถได้ที่พุทธมณฑลสาย 5 จังหวัดนครปฐมค่ะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในตอนนี้ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ